ก๋วยเตี๋ยวหมดยังแม่ค้า แม่ค้าจ๋าก๋วยเตี๋ยวหมดยังก๋วยเตี๋ยว สี่สิบ ตรงเซเว่นอ๋อก๋วยเตี๋ยวปากต่อปาก ไม่ต้องไม่ต้องปรุงแนะนำ ตรงไอ้เนี่ยอบตสมอแขตรงข้ามกับ เค เอส ดี ขนส่งนะครับ แล้วก็ข้างๆเซเว่น เอา ที่เดียวถุงเดียว
เส้นอะไรคะ
เส้นหมี่ขาวมีไหม
มีค่ะ
โอเค เป็นแบบนั้นเลยเหรอ <laughs>
แต่ผักหมดนะลูกชิ้นหมูแดง
ฮะ
สับไข่
ตับหมด
เดือนหน้าจะย้ายไปอยู่วัดโบสถ์แล้วนะ
เอาอดกิน
หน้าเดี๋ยวพาไปทางนู้น
อยู่ตรงไหนอะ
อยู่หน้าอ่าอยู่ติดถนนเลยร้านช่อม่วง
ช่อม่วง อยู่ในร้านช่อม่วง
เซ้งเขาเลยเซ้งเขาเช่าเลย
ช่อม่วงเดิมอะนะ ร้านใหญ่กว่าเดิมเลยสิเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวไปรีวิวได้ไหม
ได้
ผมทำสื่ออาหารไง
เหรอ
ใช่ เจ้าถิ่นท้าให้ลอง
อะไรนะ
เจ้าถิ่นท้าให้ลอง
อ๋อได้ไปรีวิวเดี๋ยวให้ทานฟรี
ได้ได้ได้ก็ป้าพัดกับเจ๊เก๋ผมไปรีวิวหมดแล้ว แล้วก็บ้านนอกเมืองนอก รีวิวจนสนิทกันหมดแล้ว บางทีเราขับเฉยๆมันไม่ได้อะไรก็ทำลง YouTube เผื่อได้ตังค์
ก็ แรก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 ๆไปเนาะก็จะไปลองคนเดียวก่อนเพราะเราก็ไม่รู้ลูกค้าเนาะช่วงเนี้ยมัน
ครับ ครับ
อ่าโควิดด้วยอะไรด้วยเนาะวันละสองพันกว่าถึงสามพันเราก็ทำคนเดียวไหว
ครับครับ ครับ
ตรงเนี้ยเคยได้ถึงสี่พัน
อืม
เราก็ทำคนเดียว
คนเดียว
แต่นวดร้านมันใหญ่มันอาจจะว่า โต๊ะมันเราต้องตั้งเต็มเลย
เออ
เพราะว่าเราเก็บคงไม่ทันเก็บด้วยเลยคงไม่ทันเนาะ
เออ หาแรงงานแถวนั้นเอา
เดี๋ยวก่อนให้ว่าโอเคเราอยู่ได้ เราอยู่ได้แล้วโอเคว่า มันอยู่ได้แล้วนะ
อืม
เราก็จ้างลูกน้อง
อืม
พอจ้างลูกน้องเสร็จนี้เราต้องทำอะไรเพิ่มมั้งอะ
เยอะแยะเลยแหละ
<laughs> ว่าจะขายขนมจีนเหมือนเหมือนเจ้าของเดิมเขาด้วย แต่เรื่องรสชาติไม่ต้องกลัว
คล้ายๆลมเย็นคล้ายๆขนมจีนทางอุตรดิตถ์อะร้านอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆถ้านั้นเดี๋ยวผมถ่ายรูปมาให้ดู เขาก็จะทำประมาณนี้แหละมีก๋วยเตี๋ยวมีขนมจีนมีเส้นสดมีอะไรเงี้ยมีขนมถ้วยวางให้ลูกค้ากินเพลินๆใช่
อนาคตเนาะหนมถ้วยอะเราก็วางแผนไว้แล้ว
อืมขนมไทยๆถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวไทย
อ่า เยอะเผ็ดไหม
ไม่มากกลาง
อันนี้อย่างพวกน้ำอ่าสมุนไพรใช่ไหมเราจะใช้เป็นโอ่ง
ครับ ครับ
ใส่โอ่ง
ใช่โอ่งหรือไอ้ไม้ไผ่ไม้ไผ่ก็จะนั้นไม่ดีโอ่งดีกว่า
เป็นโอ่งเลยเราก็ขายโอ่งละยี่สิบบาท
แล้วเขาก็โอ่งไปใส่ดอกมงดอกไม้ได้ ถูกไหม
ไม่เราขายแต่น้ำนะ
อ่าน้ำแต่มันมันเป็นโอ่งปะล่ะภาชนะเป็นโอ่ง
สมมุติว่าน้ำไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนเหมือนเหมือนเราขายในร้านอะ
อ๋อ
เราขายในร้านเพราะโอ่งลูกใหญ่
อ๋อ
เนี่ย
แต่เขาเอากลับไม่ได้
ไม่ได้ดิ
อ๋อแทนแก้วน้ำอืม
พวกน้ำสมุนไพรพวก
ได้ได้ได้ กะลงกะลาก็วางสวยๆไว้เลย
อืม
เอาเราคนไทยอะเฟอร์นิเจอร์ไทย
มันมัน ใช่มันก็ ก็ต้องวางแผนนะ เขาก็บ่นกันนะว่าจะไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยเพราะลูกค้าแถวนั้นมันก็เยอะ
เออเออ เออ
ว่าเราอยากไปให้มันใหญ่กว่านี้
เออแล้วแถวนี้ไม่มีใหญ่ขนาดนั้นเหรอ
ไม่มี
ไอ้ร้านไอ้ตรงทำแอร์ตรงเนี้ยก็สวยไม่ใหญ่เหรอ
แอร์ตรงไหน
ตรงเนี้ยตรงแยกประโดกที่เขาปิดไปแล้วอะตรงด้านซ้ายตรงทำแอร์ตรงสี่แยกอินโดจีนตรงเนี้ยตรงข้ามฝั่งเนี้ยตรงข้ามกับเมืองนอกอะ
ฝั่งนู้น
แต่ก่อนเขาเป็นร้านอาหารนั่นน่ะมีกันเนาะ
อ๋อ ตอนตอนนี้เขากำลังไอ้นี่อยู่
อ๋อกำลังจะทำ
เขาจะขายขนมจีน
โอ้ถ้าได้มุมนี้สวยเลยเพราะว่าอีฝั่งโน้นมันเป็นร้านกาแฟตรงตลาดนัดเก่าตรงที่ตรวจสัตว์ใช่ไหมอันนั้นก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อใช่ไหม ที่ก่อนข้ามมาหาเราอะ
แต่ไม่เป็นไรไปเอาเราไปจากตรงนู้นดีกว่าเพราะว่า
จองจองไว้แล้วไง
เอาแล้ว
ก็ได้ก็เผื่อ หน้าร้อนพวกมาเที่ยวเขื่อน
เพราะว่ามัน อุตรดิตถ์แพร่น่านลำพูน
ใช่ก็มันมีพวกที่มาเที่ยวเขื่อนกับงานงานน้ำตาลของวัดโบสถ์ไงมันจะใกล้ใช่ไหมล่ะ ใกล้โรงพยาบาลใกล้ปั๊มใช่ไหม ใกล้อำเภอเออได้ได้อำเภอได้อะไร ได้ข้าราชการด้วย สู้
ตรงนี้มันแคบเวลาลูกค้าเยอะนะ
ๆครับ
มันมีที่จอดรถเพราะว่า
ครับ
ร้านกาแฟร้านก๋วยเตี๋ยวมีรถกันทั้งนั้น
ครับ ครับ
ร้านส่งพัสดุ
ครับ
ร้านตัดผม
เออ เขาก็จะเป็นถุงแบบนี้ใช่ไหม อืม โอ้น่ากินไม่ต้องปรุงคือคือคือเป่าปากอะไรนะ อะไรนะ
ปากต่อปาก
ปากต่อปาก พอกินไม่หยุดอะดิปากต่อปากอะใช่ไหมมันเผ็ด
ไม่ทีแรกอ่ะร้านไม่มีชื่อหรอกนะ
ครับ
เราก็ธรรมดา
อืม
ทีเนี้ยลูกค้ากินเราไม่ได้ลงเพจไม่ได้ลงอะไรเลยนะ
อ่า
ลูกค้าเป็นคนบอก
อ๋อปากต่อปาก
อ่า
คำโบราณอีกแล้ว
ใช่ก๋วยเตี๋ยวเราปากต่อปากเพราะเราไม่ได้ลงเพจเนี่ยเพิ่งจะตั้งน้องเพิ่งจะตั้งเพจให้ได้
เออ เออ ต้มยำก็คั่วเอง
เนี่ย ตัวเองหมด
นี่ก็คั่วเองถั่วโอ้โหวัตถุดิบคั่วเอง แล้วก็มีพริก
มะนาวก็นี่มะนาว
เอ่อมะนาวสดจากสวนนี่ก็เนี่ยพริกคั่วเองเนี่ยหอม โอเค โอ้สุดยอดอ่ะมะนาวก็ แป้นเลย เปรี้ยวแน่นอนจิ๊ดจ๊าดเท่าไหร่นะสี่สิบบาท
สี่สิบ
โอ้โห จนไลน์แมนต้องแวะชิมอะ จะแวะหลายทีแล้วยูเทิร์นมันอออมันเร่งไปเร่งเร่งเร่งเราไง
นี่ นี่แหละพอ พอคนจะจอดบางทีถ้ามาเส้นตรงคือเลย
อืม อืม
เลยก็ถ้าเขาไม่ตั้งใจกินใช่ไหม
ครับ
เขาก็ไปแต่ถ้าตั้งใจกินเขาก็หยุดเอง
อืม อืม
มีนะลูกค้าจากกรุงเทพเมื่อวานมาเราก็ลง ลงไอ้นี่
อืม
ลงเพจลงเฟซอะนะพอลูกค้ามาจากกรุงเทพ
อืม
เขาก็ซื้อกลับกรุงเทพมีอย่างที่ไหนซื้อก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวพี่โรจน์กลับกรุงเทพ
เออเอาดี เดี๋ยวเดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นท้าให้ลองชิมอ่ะ
แล้วก็ อ่า เมื่อวานเมื่อเมื่อต้นเมื่อปลายเดือน
ครับ
มาจากกรุงเทพผู้ชายออกจากพีเคหน่อย
ครับ ครับ ครับ
เขาก็นั่งกินเขาบอก
ครับ
ถ้าไม่แวะนี่เสียใจแย่เลยเขาบอก
เออ
ผมเอากลับบ้านสองถุงได้ไหมถามว่าที่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่กรุงเทพเขาบอกฮะจะซื้อกลับกรุงเทพเหรอเอาเส้นเล็กสองถุงแล้ววะ
เออ เออเพราะว่าวัตถุดิบเราทำเองหมดไม่ได้ซื้อไม่ได้แบบ หมักไว้นาน
ใช่แล้วมะนาวบางคนมากินก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วปวดท้อง
ครับ อืม อืมใช่
บางคนบอกอ่ะ
ถ้ามะนาวไม่สดปวดท้องมะนาวมันบูดแล้วอะ
มะนาวปวดแต่ปวดท้องไง
มะนาวขวดมันผสมนี่ อันนี้เราบิเราปาดสดเลยจบ
อืมเรา
เออ
ใช้วัตถุคือว่า
ไม่สนไม่สนมะนาวแพงไม่สนพริกเม็ดละบาท <laughs> สวัสดีครับเจ้าของไอ้ยของพี่ชื่อชื่ออะไรเจ้าของร้านนะ
ไม่สนไม่สน ชื่อออนค่ะ
พี่ออนนะครับปากต่อปากแนะนำเลยเจ้าถิ่นมาแล้วนี่เดี๋ยวว่างไปชิมโชว์ในร้าน
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีครับโอ้โหอย่าลืมไปเดือนไหนเนี่ย
ปิดร้านที่เนี่ยวันประมาณวันที่สิบเก้ายี่
อ่า
ยี่สิบห้าไปเปิด
ยี่สิบห้าของเดือนนี้เอ้าไม่ใช่ยี่สิบสี่กุมภาแต่วันแห่งความรักกินปากต่อปาก
อ๋อสิบสี่กุมภาใช่ไหม
เออสิบสี่กุมภา
ไปยี่สิบห้าเลิกดีวันพฤหัส
เอ่ออ๋อของเราวันพฤหัสวันครู แล้วถ้าแล้วเขาจะไปตามไปจากเพจผมอะเบอร์อะไร
ตอนนี้ใช้เบอร์ จากเพจใช่ไหม
อืม
เอาถ้าเป็นเบอร์ธุรกิจเอาเบอร์ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่เก้าสองสาม
สี่เก้าสองสาม
หกห้าเก้า
หกห้าเก้าพี่ออนนะครับปากต่อปากโอ้โหก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวผมตามไปแน่ ตามไปเที่ยว ใครนักเดินทางขึ้นเขาขึ้นไปเที่ยว
อันนี้ถ้าเช็คอิน
เช็คอิน
อินนี่ได้เลย
พิมพ์นี่ได้เลยปากต่อปากนะ
อ่าปากปากเดี๋ยวต้มยำ
โอเคถ้าไปนู่นเดี๋ยวไปย้ายหมุดกันใหม่
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย